สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top Eleven วันนี้ก็กลับมาพบกับ FC ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะเป็นวันที่ 2 ตุลาคม 2566 แล้วนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆนะฮะก็คงจะ เข้าสู่ช่วง ท้ายของฤดูกาลนะครับช่วง 5-6 นัดสุดท้ายนะครับอีก 6 นัดเท่านั้นนะครับก็จะจบสิ้นฤดูกาลนะครับ เพื่อนๆนะที่เล่นกันอยู่ก็คงจะรู้นะฮะคร่าวๆแล้วว่าจะได้แชมป์อะไรกันบ้างนะครับสำหรับแอดมินครับ ก็ในถ้วยลีกนั้นก็ยังพอมีลุ้นนะครับใน 6 นัดที่เหลือแพ้ไม่ได้แล้วนะครับและยังมีนัด ก่อนรองสุดท้ายนะครับที่ต้องเจอกับจ่าฝูงนะครับ ก็ต้องลุ้นกันหนักนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ใครที่ ได้แชมป์อะไรกันบ้างนะครับก็สามารถเข้ามาร่วม แบ่งปัน เล่าสู่กันฟังได้นะครับใต้คลิปนี้กันเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมที่แอดมินจะแจกโทเค็นนะครับก็ได้ปิดรับนะฮะปิดรับไปแล้วนะครับก็คือจำนวนรายชื่อนะฮะที่ จำนวนรายชื่อที่เข้าร่วมกิจกรรมเดี๋ยวแอดมินจะประกาศให้เพื่อนๆได้ทราบในช่องทางของชุมชนแล้วก็ช่องทางของ YouTube นี่แหละนะครับชุมชนของ YouTube นะ ก็ปรากฏว่ามีคนให้ความสนใจเยอะเหมือนมากมายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะเพื่อนๆ3ท่านนะที่จะได้รับรางวัลก็ใจเย็นนะครับเดี๋ยวแอดมินจะรวบรวมรายชื่อขอรวบรวมรายชื่อก่อนว่ามีกี่ท่านแล้วก็จะทำการสุ่มจับรางวัลนะครับก็ได้แน่นอนครับเดี๋ยวแอดมินจะทำการสุ่มจับรางวัลแล้วก็ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในช่องทางนี้ก็แล้วกันนะครับผม สำหรับ คอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับที่มีกันเข้ามานะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตไปดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆกันนิดหนึ่งนะครับ ทีมน้องใหม่ไฟแรงนะครับบอกทักทายมาสวัสดีครับสวัสดีครับผมส่งหัวใจมาให้ด้วย4ดวงนะครับขอบคุณมากๆเลย คุณอิส นะฮะ อิสมาหรือเปล่าครับอิสมาบอกว่าสนใจโทเค็นครับ สนใจโทเค็น น่าจะเป็นโทเค็นลด 50% ใช่ไหมโทเค็นลด 50% ก็ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่ยังเติมไม่ได้นะครับยังหาร้านใหม่เติมไม่ได้ก็ร้านเดิมของคุณเกริกก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ คุณ user CB5 นะครับบอกว่าเล่นเกมแล้วไม่ได้ของขอช่องทางติดต่อหน่อยครับ โอเคได้ครับได้ครับเดี๋ยวแอดมินส่งลิงก์ไลน์ให้แล้วกันนะครับลิงก์ไลน์ของแอดมินก็ เดี๋ยวส่งให้เพื่อนก่อนเลยนะครับเดี๋ยวลืมนะครับวันทุกทีเวลา แอดมินส่งลิงก์ไลน์ให้เพื่อนชอบจะลืมนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตส่งเลยคัดลอกลิงก์นะฮะแล้วก็ไปส่งให้เพื่อนๆกันเลย นะฮะจะได้แบบ จะได้แบบทันเหตุการณ์ไปเลยนะครับ อันนี้นะก็ขออนุญาตส่งลิงก์ไลน์ให้เพื่อนทางนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นไลน์ของ แอดมินเองนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ทักทายนะครับแอดสถานการณ์ตอนนี้ราบรื่นมีลุ้น 3 ถ้วยนะครับลีกนะฮะแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ซูเปอร์คัพนะฮะแต่ในลีกวัดกันแมตต์ต่อแมตต์ครับ ทีมไหนพลาดก็ น่าจะหลุดนะครับ บอลถ้วยเข้าชิงนะครับ ส่วนบอลแชมเปี้ยนลีกเข้ารอบ 4 ทีมครับ ผมติดตามแอดมิน ผมติดตามแอดกดไลค์ทุกคลิปครับ ขอบคุณครับ ส่งหัวใจมาให้ด้วยขอบคุณมากนะครับ คุณโยสไตล์นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ คุณ RT4 นะครับ บอกว่าฝึกส่วนตัวกับฝึกรวมอันไหนดีกว่ากันครับ ฝึก ส่วนตัวกับฝึกรวมอันไหนดีกว่ากันครับ อันนี้แอดมินก็บอกไม่ได้นะครับว่าการฝึกส่วนตัวหรือการฝึกรวมจะดีกว่า แต่มันมีประเด็นอยู่นะครับ การฝึกรวมนะครับ ตั้งแต่ 8 คนขึ้นไป มันจะได้โบนัสทีมด้วย แต่ถ้าฝึกเดี่ยวนะครับ ต่ำกว่า 8 คนมันจะไม่ได้โบนัสทีมนะครับ อันนี้รับแจ้งไว้ให้เพื่อนทราบ เพราะฉะนั้น ในการฝึกนะครับ ถ้ามันเป็นผลพลอยได้แอดมินว่าควรจะฝึกรวมดีกว่าครับควรจะฝึกรวมดีกว่า แต่ว่าให้เลือก แบบฝึกให้มันไปเข้ากับ เป้าหมาย นะเป้าหมายของเรานะครับ เลือกแบบฝึกไปเข้าสมมติว่าเพื่อนจะฝึกกองหน้าใช่ไหมครับ ก็เลือกนะครับทักษะที่มันเข้ากับนักเตะคนนั้นนะครับ สมมุติว่านักเตะคนนั้นไม่มีทักษะในเกมรับเลย แต่ว่ามีทักษะในเกมรุกล้วนๆนะครับ แล้วก็มีทักษะในส่วนของ ร่างกายและจิตใจนะครับ ก็ให้เลือกแค่ เกมรุกแล้วก็ร่างกายและจิตใจพอไม่ต้องไปเลือกฝึก ในส่วนของเกมรับนะครับ เพราะว่าฝึกยังไงมันก็ไม่ขึ้นเกมรับ นะครับ เพราะว่ามันมีช่องที่ทึบกับช่องที่ไฮไลท์นึกออกไหม นะครับ ในทักษะนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ สวัสดีครับแอดหายไปหลายวันเลยนะครับ ใช่ครับ พอดีแอดติดภารกิจลงไปที่กทมนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลย ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เมื่อวานกลับมาก็รีบลงคลิปให้ตอนเย็น ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะคิดถึงเพื่อนๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกนะครับ หมดหรือยังหมดแล้วนะหมดทุกคอมเมนต์แล้วขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามา เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาว่าควรจะฝึกแบบไหนดีนะครับ อันนี้ก็ต้องใส่รายละเอียดกันนิดนึงนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็สามารถดูไปด้วยกันได้นะครับ สำหรับการฝึกนะครับ บางทีเพื่อนบางท่านนะครับ ก็ชอบที่จะทำการฝึกเดี่ยวนะครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่ศูนย์ฝึกซ้อมก่อนนะครับ ศูนย์ฝึกซ้อม เนี่ยครับมันจะมีทักษะเกมรับเกมรุกนะฮะนี่เกมรุกนี่เกมรับแล้วก็ทางร่างกายและจิตใจ แต่ว่านักเตะคนหนึ่งเนี่ยครับบางทีสมมุติว่าผู้รักษาประตูนะครับทักษะของเขาเนี่ยก็จะบอกชัดเจนนะครับ ทักษะก็จะมีนะครับ ส่วนใหญ่มันจะไปปะปนอยู่ทั้งในเกมรับเกมรุกนะครับ อันนี้ก็สามารถลองใส่รายละเอียดได้นะครับ นักเตะบางคนนะครับ นักเตะบางคน เขาจะมีทักษะแค่ด้านเดียวนะครับ อย่างคนอันนี้เนี่ย เดี๋ยวนี้มี2ด้านอยู่เดี๋ยวแอดมินจะหานักเตะที่มีทักษะด้านเดียวนะครับอัสลาเมต นี่ครับ นักเตะคนนี้นะครับเป็นกองหลังนะครับนะเล่นเซนเตอร์นะครับ อาเดรียนนะครับ สังเกตว่า เขาจะมีทักษะในการป้องกัน นะแต่ว่านะครับ ทักษะในการป้องกันที่สูงนะครับแต่ว่าทักษะในการโจมตีของเขานะจะต่ำนะครับจะต่ำตรงนี้เล่นเป็นหลังตัวรับจะดีที่สุดนะครับไม่ใช่หลังตัวรุกนะครับตัวนี้ถ้าจับไปวางเป็นหลังตัวรุกแล้วแย่เลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีสภาพร่างกายจิตใจที่เป็นความฟิตความแข็งแกร่งแล้วก็เติมเกมรุกนะครับ ได้อยู่นะครับแต่ว่าทักษะในเกมรุกนั้นไม่ดีนะครับก็คือจะสามารถที่จะ เล่นในเกมรับเด่นในการเล่นในเกมรับเพราะฉะนั้นเวลาเราฝึกผู้เล่นที่มีสไตล์คุณสมบัติสำคัญแบบนี้นะครับสำคัญคุณสมบัติสำคัญคือการป้องกันนะครับเวลาเราไปเลือกฝึกนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆไปเลือกฝึกแบบทีมนะครับฝึกแบบทีมสมมุติเอาแบบทีมก่อนนะครับการเลือกฝึกนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเลือกนะฮะทักษะการฝึกนะแค่ส่วนของเกมรับแล้วก็ทางร่างกายและจิตใจเท่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาเลือกตรงนี้ด้วยนะครับให้มาฝึกตรงนี้ นะครับ มันก็จะขึ้นน้อยครับขึ้นน้อยนะฮะขึ้นน้อยนะครับ การพัฒนาของนักเตะก็จะน้อยนะครับ สู้ให้ฝึกตรงนี้เน้นเกมรับนะครับเน้นเกมรับเอาเกมรับมาเลยนะฮะเอาเกมรับมา ทุกอย่างแล้วเหลือทางร่างกายและจิตใจไว้อันหนึ่งก็ได้แบบนี้นะครับ ให้ฝึกแบบนี้คนนี้เฉพาะสำหรับคนนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเอาไปฝึกกับเกมรุกมันก็จะเปลืองกล่องเขียวเฉยๆครับนักเตะก็จะพลังลดลงแต่ไม่ได้เพิ่มประสิทธิภาพให้นักเตะเลย นะครับอันนี้ก็ต้องไปดู กันรายละเอียดกันนะครับ ทีนี้ เมื่อดูแนวรับแล้วลองมาดูแนวรุกลองดูก็ได้ครับว่ามีใครที่มีทักษะในเกมรุกอย่างเดียวไหมนะครับสลีแมนเดี๋ยวแอดมินขอดูไปนะครับ น่าจะมีอยู่นะครับที่มี มอนรอยเหรอมอนรอยอันนี้มอนรอยมีทั้งรุกทั้งรับนะอันนี้มีทั้งรุกทั้งรับ อันนี้ไม่มีละ อันนี้น่าจะหมดแล้วนะครับอันนี้ไปถึงกอง อันนี้กองหลังละเดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวนี้ ไม่มีนะครับของแอดมินไม่มีนักเตะที่มีทักษะเกมรุกก่อนหน้านี้เคยมีนะก่อนหน้านี้เคยมี อันนี้ก็มีเกมรุกเกมรับอยู่ด้วยกัน นะอันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้แอดมินเนี่ยยังไงครับ นี่ครับมีครับนี่คนนี้นะครับเป็นเกมเป็น วิงขวานะครับ ก็คือเป็นปีกขวานะครับโดยธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีความถนัดนะครับ โจมตีนะครับแล้วช่องที่ไฮไลท์อยู่ที่เป็นช่องสีออกขาวๆนะครับก็คือมีแต่ช่องโจมตีทั้งนั้นเลยนะครับมีการจ่ายบอลมีเลี้ยงบอลโยนบอลยิงจบสกอร์ แล้วมีสภาพร่างกายจิตใจอยู่ตรงความฟิตความเร็ว การพลิกแพลงนะครับแค่นั้นแต่เพื่อนๆสังเกตในเกมป้องกันนะครับทึบไว้หมดเลยเพราะฉะนั้นช่องนี้มันพัฒนาไม่ได้นะครับช่องในเกมป้องกัน เวลาเพื่อนๆเลือกนักเตะคนนี้ไปฝึกนะครับสมมุติว่านักเตะคนนี้เป็นเป้าหมายของเพื่อนที่ต้องการจะปั้น เพื่อนๆก็ต้องเลือกนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเลือกการฝึกที่ออกแนวรุกนะครับออกแนวรุกนะครับเนี่ยครับเป็นแนวรุกแล้วก็เลือกทั้งร่างกายและจิตใจมาอีกอันนึงเพื่อเพิ่มความฟิตเท่านั้นนะครับอย่านะครับอย่าไปเลือกในเกมรับมาเพราะว่า นักเตะมันจะไม่พัฒนานะครับสำหรับถ้าเพื่อนๆมีเป้าหมายเป็นนักเตะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือ รายละเอียดนะครับสำหรับว่า ฝึกแบบเดี่ยวหรือฝึกแบบรวมแบบไหนดีกว่ากันนะครับถ้าฝึกแบบเดี่ยวนะครับการฝึกแบบเดี่ยวนะครับมันจะไม่ทำให้โบนัสของ ทีมนะฮะโบนัสการฝึกซ้อมทีมตัวนี้เพิ่มนะครับเนี่ยครับจะไม่ได้โบนัสตัวนี้เพิ่มเพื่อนๆต้องเลือกมาอย่างน้อย8คนนะครับเลือกนักเตะมาอย่างน้อยมาฝึกด้วยกันประมาณ8คนขึ้นไปถึงจะไปเพิ่มตัวนี้หรือบางอันอาจจะน้อย มากน้อยกว่านี้ขึ้นอยู่กับทักษะที่ใช้ฝึกด้วยนะครับ นะฮะ อันนี้ก็ ต้องไปเลือกกันดูแล้วครับว่าชอบแบบไหนสไตล์แบบไหนนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมเข้าไปเล่นนะครับ กิจกรรมที่มีชื่อว่านะครับ ศึกจุดโทษว่าที่ซูเปอร์สตาร์นะครับจะเริ่มประมาณสักน่าจะบ่าย 3:30นะครับตัวนี้น่าจะประมาณบ่าย 3:30นะครับ ก็ จะได้นักเตะมาเพิ่มในทีมด้วยนะฮะนักเตะมาเพิ่มในทีมด้วยนะครับ ในฤดูกาลต่อไปนะครับ วันนี้แอดมินมีคิวนะครับเล่น วันนี้แอดมินเตะ 11:16 น.นะครับใครว่างมาเชียร์ก็เชิญนะครับใครที่อยากมาเชียร์แอดมินมาชมเกมแอดมินเล่นนะครับก็สามารถเข้ามาชมมาเชียร์กันได้นะครับ นะฮะ ส่วนกิจกรรมอื่นๆก็ไม่มีแล้วนะครับก็ต้อง นะครับก็หมดแล้วนะครับก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ